พบกับการรวมตัวของพริตตี้ครั้งใหญ่ที่เยอะที่สุดในเมืองไทยสงครามแห่งการต่อสู้ที่จะมาประชันกันด้วยความสวยจ้าเมื่อไหร่ที่คุณโสดโปรดแลมาทางนี้ยังมีผู้อีกคนอยู่บนโลกใจใจไมเอากรรมกรรมไม้เอานี่ไม้เหรอไม่สิไม้แต่คุณเห็นไม่ไลร ไม่ <Es poor S 2> ิเห e <economies> ็นชักอยู่ทุกวันเห็นชักเล็กกว่าสิสิเสียตาหนูตกรอบครั้งนี้เสียใจมากเลยค่ะข้าไปข้ามไปไปไหนโคตรมันห้าประเทศไทยสเปเชียลตอน สาวพริตตี้ขยี้ช่องกอุนอาทิตย์ที่8คุ้มภาพันธ์บ่ายสโมงสีนาทีทางช่องเจ็ดสีและช่องเจ็ดเอชซีเฮลิคอนีิอิตกลุ่มเตรียมพบกับการรวมตัวของพริตตี้ครั้งใหญ่ที่เยอะที่สุดในเมืองไทย คามแห่งการต่อสู้ที่จะมาประชันกันด้วยความสวยจ้าไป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 ยปไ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 ซไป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 าปไปไปปเไ เจ็นมากเลยค่ะข้ามฟ้าุนโสดโปรดแรมมาทางนี้ยังมีผู้หญิงคนนี้อยู่บนโลกใอากำกำไม้องเอานี่ไม้เหรอไม้สิไม้สิคุณเห็นเป็นไรแล้วไงไม้สิเห็นชักอยู่ทุกวันเห็น